สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford ไอ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ และช่องอาจิ New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมตัวรถแบบทุกซอกทุกมุมกันค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ คันนี้ที่จะพาทุกท่านมารับชมค่ะ จะเป็นตัว Ford ค่ะ Everest ค่ะ คันนี้จะเป็นไทเทเนียมขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ คันนี้ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ที่สำคัญเลยไม่ได้พาแค่ดูตัวรถอย่างเดียวค่ะ วันนี้เขาได้ทำการตกแต่งค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งในตัว Ford Everest คันนี้ค่ะ กับ Victor ค่ะ หน้าตารูปแบบใหม่ เป็นเป็นดีไซน์ใหม่ออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกัน บริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะ จะมีตัวฟอนต์ Everest นะ เพิ่มเติมขึ้นมาลูกค้าต้องการ เราก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมตรงนี้ให้ได้ค่ะ และที่เด่นเลยก็คือตัวกระจังด้านหน้าของตัวรถใน Ford Everest คันนี้ค่ะ จะเป็นตัวกระจังด้านหน้าสีดำเงา พร้อมกับการไล่ slope ลงแบบนี้เลย เพิ่มความเหลี่ยมขึ้นมานิดนึง และตั้งฉากลงแบบนี้ค่ะ เพิ่มความเท่ความดุให้กับตัวรถบริเวณด้านหน้าค่ะ ด้านบนตรงนี้ไฟ แอล อี ดี สาม ดวงค่ะ สามารถใช้งานได้จริง เวลาสั่งสตาร์ทรถค่ะ ก็สามารถเปิดขึ้นมาเป็นไฟเล็กๆน้อยๆ หรือจะเรียกว่าเป็นแบบส่วนหนึ่งของไฟ daytime ก็ได้นี่ทางฝั่งด้านบนสามารถใช้งานได้จริง และยังมีสัญสัญลักษณ์ของตัวม้าค่ะ ด้านหน้าด้วย ให้เห็นเด่นจากทางด้านหน้าตัวรถเลย นี่มีตัวบอกสัญลักษณ์ของตัว Victor ค่ะ Body Kit Design ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เราไม่ได้บดบังเลยนะ แล้วก็สามารถครอบเข้าไปค่ะ เพิ่มความเด่นให้ตัวกล้องด้วย ฝั่งของด้านหน้าค่ะ กับตัวกันชน part ด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นชิ้นที่ประกบเข้ากันค่ะ แล้วก็จะมีตัวระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัย ตรงนี้เราก็ไม่ได้บดบังทัศนวิสัยของการแจ้งเตือนต่างๆนะ มีมุมมีเข้ารูปของตัวรถอย่างเรียบร้อยเลย บริเวณกันชนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Victor มาด้วยค่ะ นอกจากด้านบนที่มีความเหลี่ยมแล้ว เราจะเห็นจากทางด้านข้างที่เป็นบริเวณกันชนค่ะ ตรงนี้ก็เพิ่มความเหลี่ยมเข้ามาทำให้ตัวรถด้านหน้าค่ะ ดูเข้มและดูคมมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกัน นี่เลย เราจะเห็นสัญลักษณ์ด้านนี้ค่ะ ที่ เพิ่มมิติปกติแล้วจะเป็นแค่โค้งๆมนๆแบบนี้ แต่เนี่ยเพิ่มความมีมิติ เพิ่มความเข้ม ความคมให้กับด้านหน้าค่ะ นี่ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัย ไฟตัดหมอกคู่หน้า ตรงนี้เราไม่ได้ถอดออกนะ ยังใช้ตัวที่เป็นตัวสีเงินครอบตกแต่งบริเวณด้านหน้าของไฟตัดหมอก เช่นเคย แล้วก็ใช้ของตัวกันชนด้านหน้าครอบเข้าไปค่ะ เพิ่มมิติให้ตัวไฟตัดหมอกด้วย นี่มีสัญลักษณ์ด้านล่าง ตรงนี้ก็ทำออกมาเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ ให้ความเข้มของทางด้านหน้า ไปกันต่อด้านข้างค่ะ อ๋อลืมเลย ด้านบนตรงนี้พิเศษเลย น้อยมากที่จะมีคนติดสติกเกอร์รมดำบริเวณไฟด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ก็เพิ่มความเข้มให้กับตัวรถ แต่เวลาใช้งานออกมาสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพด้วย ตรงนี้แล้วก็ตัวครอบค่ะของไฟด้านหน้าเป็นสีดำ ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วย ไฟด้านนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ เป็นตัว U สองเส้น ด้านซ้ายและด้านขวาเลย ไฮไลท์ของเรายังมีอีกค่ะสำหรับ Ford Everest Titanium ขับเคลื่อน สอง ล้อ ด้านนี้ก็คือคิ้วล้อค่ะ สีดำไม่ใหญ่มาก แต่ใช้ตัวล้อแม็กกับยางค่ะ ที่ใหญ่บึ้มขึ้นมาเลย ตัวนี้สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง เป็นคันแรกที่ใช้ไซส์นี้นะ ยี่สิบสอง นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะ ล้อแม็กสวย แก้มยาง คือมัน balance เข้ากันพอดีเลย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วย เราจะได้เห็นจานเบรกขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการและความการใช้งานของแต่ละบุคคลนะ อันนี้ลูกค้าขอมาแบบนี้ เราก็ใส่ให้ได้แบบนี้เลย เป็นสีดำค่ะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ย ด้านบนจะเป็นสีดำ ด้านล่างเป็นสีดำผิวทราย ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนให้ใช้งานค่ะ ระบบความปลอดภัยมีมาให้นะในตัวไทเทเนียมขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมกับตัวอุปกรณ์ด้านข้างค่ะ ตัวเบ้ากันรอยค่ะ สีดำ All New Used for Everest ตัวนี้ก็จะมีการครอบเข้าไปนะ ป้องกันการลอยตรงมือจับ และตัวมือจับฝั่งของผู้โดยสารเนี่ย มีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless ด้วย สามารถเปิดปิดการใช้งาน มีรีโมทไว้ในตัว สามารถเปิดปิดตัวรถจากด้านนี้ได้เลย หรือว่าแค่สอดมือเข้าไปก็ได้ค่ะ ทางฝั่งด้านบน ราวหลังคา ตรงนี้เป็นสีดำเงาค่ะ เป็นสีดำเงา ก็จะตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวด้วย เพราะว่าทุกจุดเนี่ยที่ลูกค้าสั่งมาให้เป็นสีดำ เราก็ทำออกมาให้เป็นสีดำทุกจุดเลย ก็จะเป็นสีทูโทนที่เข้ากันนะ ขาวตัดดำ ฝั่งด้านหลังเหมือนกันค่ะ ของผู้โดยสารแถวที่สอง ก็ให้มาเป็นตัวด้ามจับค่ะ ที่เป็นสีดำ ตัวนี้เราก็ทำใส่เพิ่มเข้าไปให้ ตัวครอบก็ครอบเข้าไปให้เลย มาดูล้อด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ล้อด้านหลังค่ะ คิ้วล้อเล็กๆ ไม่ต้องใส่ใหญ่มาก แต่ทำให้ตัวยางเด่นขึ้นมาเลย ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าสเปค สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง ค่ะ เป็นยางโตโยไทยทั้ง สี่ เส้นเลย เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปเลย แม็กแวมไพร์นะ สีดำเงา อยู่ที่ว่าเลือกลายแบบไหน สามารถเลือกได้ ด้านหลังเป็นดิสเบรกค่ะ นี่เราเห็นวงล้อ แล้วก็ตัวจานเบรกข้างในใหญ่มาก ช่วงล่างเราไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะ ช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างเดิมค่ะ มาดูด้านท้ายตัวรถกันบ้างดีกว่า ทางฝั่งด้านท้ายของตัวรถค่ะ จะบอกว่าด้านหน้าไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์รมดำใช่ไหม ด้านหลังก็ใส่ตัวรมดำมาด้วยเหมือนกัน ก็เพิ่มความเข้มของตัวรถเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีขาว ตัวนี้ไฟด้านหลังเป็นแบบรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีใส่ตัวครอบด้วยนะ ตัวครอบนี้สวยนะ เพราะว่าตัวครอบสีดำเขามีตัดเส้นตรงกลางตรงด้านนี้ด้วย แบ่งชัดเลย อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน ตัวด้านหลังที่เป็นฟอนต์เอเวอเรสต์ที่เป็นอะคริลิกใสตรงนี้ก็ใส่รมสติกเกอร์รมดำให้อีกด้วย เท่ อันนี้เท่เลย แปลกตาด้วย ด้านหลัง ฝั่งของสัมภาระด้านท้ายค่ะ ประตูสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะมีตัวก้านปัดน้ำฝนให้ตัวไล่ฝ้าให้ค่ะ กันชนท้ายกันบ้างดีกว่า ชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มตั้งแต่ด้านหน้า ด้านข้าง จนถึงด้านท้ายค่ะของวิกเตอร์ ตัวนี้ด้านหน้ามีความเข้มแล้วนะ มีความคมเข้มแล้ว ด้านหลังก็ให้ความคมเข้มมาเหมือนกัน ตัวรถเนี่ยมันจะมีการโค้งมนนิดนึง ใส่ตัวชุดกันชนเข้าไปค่ะ เพิ่มความที่มีมิติเป็นเหลี่ยมขึ้นมา ก็ทำให้บั้นท้ายดูเท่ด้วย มีตัวกันกระแทกด้านหลังสีดำค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังมีมาให้สำหรับไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเรามองเข้าไปเราจะมองไม่เห็นยางอะไหล่ใช่ไหม เราต้องมองเข้าไปลึกๆ จะเห็นยางอะไหล่หนึ่งเส้นค่ะ เป็นยางอะไหล่ Bridgestone นะ ยางอะไหล่ Bridgestone ก็ให้มาดีค่ะ นี่ก็คือตัว Ford Everest Titanium ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ กล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง ประตูทำสัมภาระท้ายไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ที่เราเห็นด้านหลังตรงนี้จะเป็นพรมเข้ารูปในตัว Ford Everest นี่ก็ทำให้ติดตั้งให้กับลูกค้าไปเลย นี่แบบนี้ค่ะ เราสามารถเข้าการใช้งานได้ ถ้าเราอยากจะพับเบาะก็สามารถพับได้ค่ะ เพราะว่าในตัว Ford Everest Titanium ขับเคลื่อนสองล้อ เป็นตัวเบาะไฟฟ้าสามารถปรับ ขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ เพียงแค่เราแค่กดแบบวันทัชก็ขึ้นลงได้สะดวกเลย เพราะว่าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ภายในห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบาย มี power outlet charge ค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายให้ใช้งานด้วย ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นตัวปุ่มปลดการใช้งานพร้อมไฟส่องสว่างค่ะ ปิดประตูลงมากดเพียงนิดเดียวแล้วเราก็ออกได้เลย เขามีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆหนูๆหรืออย่างอาจีเองที่ต้องถือสัมภาระมาด้านหลัง เก็บของแล้วบังเอิญกดปิด หรือว่าโดนรีโมทรถค่ะ มันก็จะป้องกันการหนีบให้เราด้วย ไปไปกันต่อค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในตัวรถกันค่ะ